ไปติดตามที่แหลมไครเมียเมื่อคืนนี้ส่งอาวุธเข้าไปโจมตีสถานที่กักเก็บน้ำมันของรัสเซียที่ Feobosia แหลมไครเมียโดนหนักเมื่อคืน โดนหนักยังตรวจสอบไม่ได้ว่าเมื่อคืนนี่โดนไปกี่ถังสถานที่ตรงนี้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำมันของรัสเซียชาวบ้านอยู่ในพื้นที่บอกว่าที่ซากิที่ซิมโฟโรโพลที่เซวาโตโพลเสียงระเบิดดังขึ้นสนั่นหวั่นไหวจนไม่ทราบว่ามันโดนที่ไหนบ้างแต่ไอ้ที่หนักที่สุดคือหมุดสีดำเขาเรียกว่า Feobosia คือสถานที่เกิดเหตุณตอนนี้ตรวจสอบไม่ได้นะพี่น้องว่ามันโดนไปทั้งหมดกี่ถัง จากของเดิมมีทั้งหมด34ถัง ภาพถ่ายดาวเทียมจับได้ว่า22ถังโดนไปแล้ว ส่วนสถานที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้ยังไม่ทราบว่ากี่ถัง คำนวณดูพี่น้องเป็นสถานที่กักเก็บนะเดิมทีมันมีทั้งหมด34ถัง ตรวจสอบจากภาพถ่ายดาวเทียมมันโดนไปแล้ว22ถัง ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ยังไม่ได้บวกนะพี่น้องว่ามันโดนไปเท่าไหร่ นี่คือสถานที่กักเก็บน้ำมันของรัสเซียที่แหลมไครเมียถูกโจมตี เสียงระเบิดเมื่อคืนนี้ดังสนั่นหวั่นไหวพี่น้องในไครเมีย จนไม่ทราบว่าตรงไหนเป็นตรงไหน ในแหลมไครเมียณปัจจุบันนี้น้ำมันก็ขาดแคลนประชาชนต้องต่อแถว หลายกิโลเพื่อจะเติมน้ำมันณปัจจุบันนี้ ต้องรอว่าใครจะอึดใครจะทนใครจะนานได้กว่ากันเอายูเครนเขาไม่เอาชนะในสนามรบอย่างเดียวนอกสนามรบเขาก็ไปเล่นอย่างโรงกักเก็บน้ำมัน เราจะไปมุ่งหน้ามุ่งตาลบ เอาชนะอย่างเดียวในสนามรบไม่ได้นอกสนามรบก็ต้องตามไปเล่นงานมัน ใครจะทนได้ นานกว่ากันพี่น้อง ยูเครนก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วเนี่ย ยังไงยังไงก็ต้องล่อให้มันเต็มที่ น้ำมันนี่แหละมันเป็นเชื้อเพลิงที่หนึ่งเอาไปขายได้เงินมาก็เอาไปให้ทหารก่อสงครามสอง น้ำมันนี่เป็นเชื้อเพลิงที่ประชาชนพลเรือนในพื้นที่ ได้รับผลกระทบโดยตรงอีกไม่เกิน3 เดือนเราจะเห็นผลชัดเจนว่าสภาพการน้ำมันรัสเซียขาดแคลนมากน้อยเพียงใด